มีปัญหาอะไรจ๊ะ
อันนี้ เป็นปวดหัวไปทิพย์มาปู่ปวดหัวลงมาทางซีกซ้ายค่ะ
ฮะ ปวดหัว
เวียนหัวด้วย
ปวดหัว
ปวดหัวและเวียนหัวครับหลวงพ่อ
ไปทิพย์มาค่ะ
ไปทริปมาเมือง
ค่ะ
ที่ไหนเมือง
ไปที่การ
ไปเมืองกาญมาครับ
บรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทหารเอกเป็นบุรพกษัตริย์แม่ทัพนายกอง ผู้ใดก็ตามและญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนและผู้ที่เคยโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทและมีญาติมีโยมทั้งหลายรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหา ที่มาเกาะมาเกี่ยวในการทำพิธีบัดนี้ ก็ขอให้มารับบุญรับกุศลญาติโยมได้ตั้งใจทำให้แล้วขอให้ทุกดวงวิญญาณรวมทั้งหมดทั้งสิ้นมารับบุญให้หายจากทุกข์ทรมานจากกายไม่ว่าจะปวดศีรษะในสมองปวดตาปวดหูพิกลพิการจมูกลิ้นปากคอบ่าไหล่ทั้งหลายให้มาลายหายไปหลัง หืน กระดูกสันหลังทั้งหลายทั้งปวงให้ฟื้นกลับขึ้นมาต่อให้ถูกต้องดีงามเอ็นเลือดเส้นประสาทฟื้นกลับขึ้นมาทั้ง แขนขานิ้วมือนิ้วเท้าให้เป็นปกติก็ขอให้หัวใจ ปอดม้ามทั้งหลายลำไส้ลำคอทั้งหลายทั้งปวงตับไตไส้พุงอวัยวะทุกส่วนภายในฟื้นกลับขึ้นมาที่ถูกทิ่มถูกแทงถูกฆ่าให้ฟื้นกลับขึ้นมาไม่เจ็บไม่ปวดแข้งขากระดูกกระเดี่ยวหัวเข่าน่องเท้าทั้งหลายทั้งปวง กลับขึ้นมาเป็นปกติหิวกระหายขอให้เปลี่ยนเป็นอิ่มหนำสำราญมีเสื้อผ้าอาภรณ์ใส่อันดีงามเป็นผู้มีจิตใจผ่องใสเบิกบานสติปัญญาแหลมคมอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยเส บัดนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงได้รับบุญรับกุศลแล้วก็ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีด้วยเถิดออกจากร่างนี้ได้แล้วไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยแล้ว ลอยไปได้
ปู่ทีนี้ให้ลูกหน่อย
ปู่อะไรวะปู่อะไรวะวันนั้น
ไม่ใช่หนู
ฮะ
เพื่อนบอกหนูได้ทีนี้หนูไม่เอาหนูเพื่อนให้หนูรับ
อะไรนะ
หนูเก็บได้ทีนี้หนูเอาไปคืนทีนี้มันไม่ได้หนูก็เลยปวดหัวหนูก็เลยรับมาก็เลยมาหาหลวง
เราชื่อปู่อะไรวะเดี๋ยวก่อน ปู่ที่อยู่ไอ้นั่นน่ะพระราชวังอ่ะ ที่ดูแลพวกข้าราชการ
ผู้ดำ
ปู่อะไรนะ
ดำ
ปู่ดำเหรอ ปู่ดำเขาเป็นคนของร.5เป็นผู้ดูแลราชการไม่ว่าตำรวจทหารพวกความรู้กระทรวงการคลังกระทรวงกลาโหมและพวกการศึกษา การรถไฟ รวมกระทั่งถึง เรื่องของโรงพยาบาล ที่ เสด็จพ่อ ปิยมหาราช และบรรดาบุรพกษัตริย์ทั้งหลายให้ปู่ดำช่วยดูแลข้าราชการทั้งหมด ถ้าเธอเป็นข้าราชการก็เอานี่ไปพก เคยเป็นก็เอาไปอธิษฐานทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ด้วยการให้ผู้คนได้มีการศึกษา มีความรู้ และได้ทำงานรับใช้ ราชา พระราชาก็ขออานิสงส์ผลบุญนี้ทำให้เธอ มีบุญญาบารมีเต็มเปี่ยมได้เข้าถึงความสำเร็จ ในทางธรรมอันสูงสุดด้วยเถิดเอาไปได้เอาไปใช้ เก็บได้ก็เอาไปเลยสบายไม่ต้องซื้อ มีปัญหาอะไรอีก
หนูค่ะหนูไปที่โน่นมาแล้วหนูปวดหลัง
เป็นอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูก็จะเอาปุ๋ยมาก็หลวงพ่อให้เป่าให้หนูหน่อยหัวก้นหัวปวด
ฮะ วิญญาณทั้งหลายที่เกาะที่เกี่ยวมาที่เจ็บ เนื้อเจ็บตัวปวดหัวปวดสมองปวดตาปวดหูปวด คอปวดปากปวดจมูก ปวด <coughs> แข้งปวดขาปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ กระดูกกระเดี่ยวฟื้นกลับขึ้นมาเป็นปกติเส้นเอ็นเส้นเลือดทั้งหลายกลับมา ที่หิวกระหายฟื้นกลับขึ้นมาปอด <coughs> อวัยวะภายในทั้งหมดหัวใจปอดม้ามทั้งหลายที่พิกลพิการ ฟื้นกลับขึ้นมาแข้งขาทั้งหลายกลับคืนขึ้นมาเท้าให้เดินเป็นปกติเอาบุญหลวงพ่อไปอิ่มหนำสำราญและเบิกบานจะได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดออกจากร่างนี้ไปได้เลยไป ร้อย
แล้วก็ให้ปลุก ยักษ์ขาวด้วย
ให้เป่าให้หนูนะให้หนูจะเอาไปกิน
เป่ายักษ์ขาว
อะไรนะ
หนูจะเอาไปกิน
จะเอาไปกินครับ
กินแก้อะไร
หนูเป็นไตอยู่
ฮะ
เป็นไต
หนูเป็นไต
มันไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
เห็นความเพียงว่ามันหายนะพอเพียง
ใครอ่ะ
พร้อมเพียงบอกว่ามันดีขึ้นมันหา
มันดีมันถ้าดีใช่ไหม
ไอเพี้ยมันเป็นเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าเขาบอก
ไอเพี้ยมันเป็นโรคไตเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเป็นโรคไตก็หายนะเขาว่าอย่างเงี้ย
อย่าไปเชื่อมัน
<laughs>
มันโม
จะไปพ่นจมูกบอกหลวงพ่อ
พ่นจมูกด้วย
จมูก
ซื้อกระบอกมาด้วย
รู้ไอ้เขามีช้อนให้ปะเล็กๆอ่ะ
อ๋อหนูลืมช้อนมาเดี๋ยวเขาจะเอา
นิดเดียวนะ
จ้ะ
เดี๋ยวลูกจะไปสาธิตค่ะจึงจะรู้ว่าทำยังไง
เอาไปสาธุเอาไปปลูกต้นไม้ เรียบร้อยไม่ได้ ว่ามา มีอะไรอีกจ๊ะ
ไป